ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับนาเบนซ์ทำไปเรื่อยตกปลานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพามานะครับ UL นะครับ นะครับคลองดำเนินสะดวกนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาหาตกปลาเล็กนะครับวันนี้ผมนะครับพอดีเปิดแอปนะครับซื้อเหยื่อมานะครับเป็นเหยื่อของต่างประเทศนะครับ ของค่าย lure aholic นะครับเป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับนี่ครับ ประมาณ1กรัมน่าจะได้ครับนี่ครับก็น่าจะหนักประมาณกรัมนิดๆนะครับเดี๋ยวผมพลิกกล้องให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับเหยื่อตัวเล็กมากเลยครับ ตัวแบบเล็กกว่านิ้วก้อยนะเล็กเล็กคือแบบเล็กมากครับนี่ครับ เดี๋ยวซื้อมาลองดูนะครับนี่ผมเปลี่ยน split ring แล้วก็เปลี่ยนตัวเบ็ดเป็น single hook ให้ตัวเหยื่อนะครับ จะได้ผิวๆขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูครับนี่ครับเหยื่อตัวไม่ถึง100 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวผลงานเหยื่อตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับไป ครับก็วันนี้นะครับนี่มากับนพลนะครับนี่ห่างหายไปนาน <laughs> ห่างหายไปนาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พามา UL ก่อนครับนี่ครับ
นี่เพิ่งจะออก รอบ2-3 เดือนไม่ได้ตกปลาเลย
หายไปพักหนึ่งเลย
พอดีติดธุระ
โอเคครับนู่นตาบะจ้าบ้าอยู่โน่นนะทักทายดิ
โอเคครับผม
<laughs> โอเคครับป่าเดี๋ยววันนี้เดิน
ไปเดี๋ยวดูผลงานครับวันนี้ผมจะ
เดี๋ยววันนี้เดินเลาะคลองดำเนินนะครับป่ะ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ แดดอ่อนๆนะครับ แดดไม่ร้อนเลยครับนี่ครับอากาศดีครับท้องฟ้าสวย แดดไม่ร้อนเกินไปนะครับวันนี้ก็เอาชุดอุปกรณ์นี้มานะครับนี่ครับ ติดใจเลยครับ นี่ คันของ mifine นะครับตัวนี้เป็น nano jig zero นะครับ เดี๋ยวถือดีๆก่อน นี่นะครับ คันโปรดผมเลยครับ mifine nano jig zero นะครับ max เหยื่อ 0.8 กรัมนะครับผมประกบกับ Stella นะครับแล้วก็สาย 0.4 นะครับ เหยื่อก็ของ lure aholic นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลอง test ดูครับนี่ครับ เหยื่อตัวนี้เดียวครับโอเค ผลงานวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปนะครับรับชมมาพร้อมกันเลยนะครับ หน้ามีกระสูบล่องสวย
ลองเคาะ action เคาะแรงดูก่อนนะครับผมจะลองเคาะแรงดูก่อน
อุ้ยนพลนพลนพลตรงนี้ตรงนี้นี่โดนแล้วดูดิ ตัวแค่นี้ยังกัดอ่ะเหยื่อ เอ้ยเหยื่อมันแจ๋วเหยื่อมันแจ๋วจริงเหยื่อมันแจ๋วจริง
เบนซ์โดนแล้วครับนี่
นี่สั่งเหยื่อมาใหม่ครับนี่
ลอง เหยื่อใหม่ครับนี่1 กรัมหรือ 1.5 กรัมตัวนี้
1.5 กรัมนี่ของ
ครับนี่
lure aholic แล้วดูตัวปลา
ตัวนี้ก็ไม่เหลือ
ตัวแค่นี้ยังกัดอ่ะคือแบบเหยื่อมันเล็กจริงเหยื่อมันเล็กจริงนี่ครับ
เรียบร้อยครับ เหยื่อยาวประมาณสักเซนครึ่งหรือ2 เซนไม่เกินเนี่ย
2 เซนน่าจะได้ผมว่า
ประมาณนี้
นี่
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับกระสูบน้อย
เจอข้างนี้
นี่อุปกรณ์ไม่ต้องใหญ่มากครับอุปกรณ์เล็กๆก็ตกสนุกแล้วครับ
เล็กนะครับ
โอเคเดี๋ยวปลดปลาปล่อยก่อนนี่ตัวเล็ก โอ้ยสุดว่ะนะพล <laughs> อุ้ยเหยื่อตัวกระจึงนึงแต่แบบหมานนะครับนี่ตัวนิดเดียวนี่กระสูบน้อยปล่อยเข้าไปนพลอยู่ร่องนี้ อยู่ร่องนี้ครับ
เดี๋ยวลอง ตัวนี้
ร่องซ้ายมาเป็นฝูงเลยเมื่อกี้
เปิดเจอเสือ
นี่โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว นี่ นี่ อุ้ยเสือเสือเสือ เสือไซส์สวยเลย นี่ นี่ นะพลปลาอยู่ฝูงอยู่ตรงนี้กระสูบเป็นฝูงเลยมาเร็วมาเร็ว อุ้ยเหยื่อเทพจริง เอ้ยเหยื่อเทพจริงนะพล <laughs> เอ้ย เหยื่อแม่งตกปลาสนุกมากอ่ะ นี่ครับ เหยื่อ lure aholic นะครับ เหยื่อจิ๋วแต่แบบโอ้โหเทพจัด
เหยื่อก็ตัวหมาตัวโปรดตัวเดิม ก็นี่ฮะ ใน
มาแล้วครับ
แห้ง
ปลาเสือพ่นน้ำนี่มันมาโฉบโดนนี่
โอ้โหเป็น
โอ้โหเดี๋ยวปลดไงล่ะทีนี้
นะเหยื่อตัวนี้ กดไป3แต้มแต้มแล้ว
นี่ เสือพ่นน้ำ ปล่อยนะครับไป นี่ครับเหยื่อ lure aholic นะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับกับเหยื่อ lure aholic นะครับ เหยื่อไซส์นิดเดียวเหยื่อตัวนิดเดียวจริงๆนี่ 1.5 กรัมผลงานเสือพ่นน้ำไปปล่อยครับไป เฮ้ยเหยื่อแม่งเจ๋งว่ะ แล้วพลมาเคาะตรงนี้นี่ เนี่ยร่องนี้มีตลอดผมเคาะไม่เคยพลาดเนี่ยไม่เสือกระสูบเนี่ย โยนเข้าไปดีๆนพลนะครับห่างหายไปนานอันนี้ตื้นไปต้องโยนลึกๆหน่อยครับ โอ้แอคสวยว่ะ
ยังไม่ค่อยนี่ ห่างหายไปนานครับ
โยนลึกๆหน่อย เคาะไวๆปัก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  โอ้ยฝูงหายไปไหนโอ้โหเมื่อกี้ตาเป็นฝูงเลย
ช้ามันต้อง
หลืบแคบๆแบบนี้มีตัวตลอดนะ นี่นะพลเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นะพล นี่โดนอีกแล้วดิ เฮ้ยแต่เหยื่อนี่แม่งแม่หมานปลาเล็กจริงๆเฮ้ยเหยื่อแม่งเด็ดจริงนะพลเล็กใหญ่แม่งไล่หมดอ่ะ
หมานแท้
นี่ครับอ่ะปล่อยครับป่ะ กระสูบน้อยกระสูบน้อยนะครับเหยื่อ lure aholic นี่จะเป็น ตัวเบ็ดใต้ท้องเหยื่อนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะไปปล่อยครับตัวเล็กไป เอ้ย ผมว่าเดี๋ยวมีสั่งอีก 4-5 ตัวนะผมชอบสั่งเก็บอยู่แล้ว เหยื่อมันแจ๋วว่ะ บรรยากาศบ้านริมคลองนะครับนี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับเดินตกปลาแบบนี้ครับฟินๆเลยครับบรรยากาศริมคลองครับโคตรดีเลยครับดำเนินสะดวก ไปเราเดินไปดูข้างหน้าครับนี่บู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  นี่หมาน้อยบูบู มาตกคลองดำเนินนี่เส้นนี้ต้องเจอตลอดนะเนี่ย บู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  ฮะ บูบู มาเร็วมา
เร็วใครเรียก
ไปเร็วมา ไปเร็วมา บูบู โอ้ย มาน้อยมาน้อยริมคลองมาแล้วมา อะไร กลัวอะไร
ได้ไหม
ได้ครับปลาเล็กครับปลา ฮะ มาเร็วมา
เห็นมันนอนอยู่มันลุกขึ้นไปว่าเข้า
เขินเขิน เดี๋ยวลองดูซอยนี้ครับ ซอยนี้ก็มีตัวตลอดนะซอยเนี้ยกระสูบเนี่ย นี่ สูบน้อย วิ่งมาช่วยปั๊บ โดนดิครับ กัดเหยื่อเล็ก สูบน้อยอ่ะปล่อยไป เอ้าน้ำพลโดนเฉย ล่องเนี่ยเหรอ
ต้องโคนเสาไฟเนี่ย
อ้าวไอ้ใบก็โดน
โดนพระเสือ
นี่น้ำพลโดนนี่ กระสูบกระสูบ
ผมโดนกระสูบน้อยครับ
นู่นจันใบโดนปลาเสืออยู่นู่น
ครับผมนี่ครับ โอเคคลองดำเนินครับยังหวานอยู่เหยื่อหมานตัวเดิมครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปผมปลดเดี๋ยวปล่อยไป มีเวลาน้อยหนึ่งวันนี้
ใบมันโดนปลาเสือได้ไงวะ ปลาเสือนี่แม่งกัดยากชิบหายเลยนะ
ไป แหมนี่ก็ว่ายเข้ามาอีก
โอ้ตัวปลาสวยงาม บ้านริมคลองนี่บรรยากาศดีจริงๆนะ โดนแล้วนี่กระสูบน้อย <laughs> ลอกแทบไม่วิ่งเลย <laughs> สูบน้อย เฮ้ยเหยื่อนี้มันหมานปลาเล็กจริงๆเลยนะ <laughs> นี่ครับ <laughs> เหยื่อจิ๋วครับนี่ หมานปลาเล็กจัด ปลดปล่อยไป นะครับ ปล่อยนะครับไป เป็นอย่างนี้ <laughs> ดูดิอุ้ยโดนแล้วนะพล ปลาเสือเนี่ย
เอาเลย โถ
มันกัดแล้วมันวิ่งมาถึงนี่
โถ
นะพลยังไม่รู้ตัวอีกเลย
เออ
ปลาเสือน้อย
โถเฮ้ยผมว่ามันกัดไม่โดน
<laughs> มันกัดแล้วมันวิ่งมาถึงนี่เลย ไม่โดนอะไรเลย
ครับผม ปลาเสือครับ ผมนึกว่ามันกัดไม่โดนแม่งวิ่งย้อนเป็นกระโดเลย ไม่ใช่
วิ่งย้อนมาขนาดนั้นบอกไม่โดน
เสือครับผมนี่เสือคลองดำเนินครับสวยๆเลยครับซ้าย กำลังสวยเลย กำลังห้าวเลยโอเคครับผมปลดเดี๋ยวปล่อยไปครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ
ปลากระแห่เยอะจังวะข้างใน เหยื่อเล็กๆโยนนะมึง นี่ปลาเสือ
เสือ
<laughs>
เบงก็โดนครับเนี่ยโดนเนี่ย
นี่ โอ้ปลาเสืออย่างเยอะเลยครับนี่ครับ
ไซส์เดียวกันเลยเนี่ย
นี่ไซส์เดียวกันเลย
ก็ยังปลดไม่เสร็จเลย
ปลาเสือโหวิ่งมาโฉบปั๊บ
ดงปลาเสือเลยเนี่ย
ดงปลาเสือเมื่อเช้าว่าเยอะกว่านี้อีกตอนเดินมานะ นี่ครับ โอ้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 
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยปลดก่อนครับ เสือน้อย โอ้โหผมมาติดแน่นเลยใช่
โหติดหกขอเลย เอาอีกป่ะ
ลงน้ำไปเรียบร้อย นภพลโดนเฉย กระแห่เหรอ
ใช่
ได้เพิ่มอ่ะดีเอามา
24
<laughs> เฮ้ยโดนกระแห่เว้ย เอ๊ะเป็นไง <laughs> มันลืมฟื้นวิชา <laughs> ไปโอเคอยู่ ยก เดี๋ยวหลุดไปเรียบร้อยนี่โอ้ยได้เพิ่มอีกตัวเว้ย
โดนเฉยเลย
<laughs>
ตรงนี้ใหญ่อยู่
ไซส์ดีไซส์ดีนี่กระแห่นะพลนี่เรียบร้อยอ่ะไปปลดปลาครับ
ครับผม
โดนแล้ว สูบน้อย นี่ โฉบโดนเฉย เหยื่อเล็กปลาเล็กโอ้โหคู่กันดี นี่ครับ โอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วนี่ไง นี่ครับ เหยื่อเล็กนะครับ เหยื่อของค่าย lure aholic นะครับ สุดยอดนะเหยื่อนิดเดียวจริงๆตัวเล็กแบบโคตรเล็กครับ1 กรัม 1.5 กรัมประมาณนั้น โดนแล้วโอ้กระสูบน้อย นี่ ตัวหน่อยเดียว นี่ครับ กับเหยื่อ lure aholic นะครับ ซื้อมาลองครับโหได้เรื่องจริง เหยื่อจิ๋วสำหรับกระสูบจิ๋ว ถือว่าใช้ดีนะเหยื่อตัวนี้ อ่ะ เรียบร้อย นี่ครับ ปล่อยนะครับเดี๋ยวปล่อยฝั่งนี้เดี๋ยวฝูงแตก ก็โอเคนะครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินกลับกันก่อนเนี่ยนะครับคลองดำเนินสะดวกนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่แถวช่วงเขาเรียกอะไรอะ หลักสามน่าจะหลักสามนั่นแหละครับ ก็วันนี้พอมีตัวให้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับกระสูบบ้านแพ้วนะครับก็เอาเหยื่อใหม่มาลองนะครับเหยื่อ lure aholic นะครับกับชุดนี้ครับคันอ่อนๆนะครับ สายเล็กๆนะครับมาตีก็ถือว่าฟินอยู่ครับไป ก็เดี๋ยวเย็นละ เดี๋ยว ลาปิดคลิปกลับบ้านกันก่อนนะครับนะครับบรรยากาศช่วงเย็นบ้านแพ้วนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ โหบรรยากาศโคตรดีเลยครับ อากาศเย็นสบายด้วยนะครับช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวลาปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไป